โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญแล้วก็ท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกมวันพันแมนกันด้วยนะครับโอเค วันนี้ก็จริงผมอยากจะทำคลิปตั้งแต่ช่วงอ่า ช่วงต้นเดือนแล้วแหละวันนี้ก็น่าจะผ่านมาประมาณสักโอ้โหเจ็ดวันละมั้งวันนี้น่าจะเป็นวันที่เจ็ดนะโอเค ก็ในเดือนนี้ผมไม่ได้สุ่มตัวละครใหม่ก็เป็นเมลสกาดนะครับเมลเมลสกาดก็เป็นอ่าตัวละครใหม่ในเดือนนี้นะครับ เอส เอส อาร์ บวกนะโอเค ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับตัวละครตัวตัวนี้นะว่า
Okay.
อ่าผมอาจจะไม่สุ่มนะครับ
โอเค
อ่าเรื่องก็คือมันก็เรื่องเรื่องตั๋วนะครับเพราะว่าตั๋วณตอนนี้มันอ่าค่อนข้างที่จะมีไม่ค่อยมากนะน่าจะ อ่า ประมาณสัก ร้อยสิบสี่ตัวไม่คงจะไม่ได้นะครับโอเคแล้วก็อ่า อาจจะส่งผลไปถึง meta ณปัจจุบันนะครับซึ่งณปัจจุบันของ meta เซิร์ฟจีนย่อก็คืออ่าการเปลี่ยนแปลงทีมเนี่ยผมคิดว่ามันก็คงจะเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่จะมากอยู่นะ ทุกวันนี้ผมไปเห็นไม่ว่าจะเป็นอ่า คลิปใน YouTube นะก็รู้สึกว่าการปรับเปลี่ยนทีมอ่ะเขาจะเอาตัว Watchdog Man นะก็คือหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับ เอส เอส อาร์ บวกมากลับมาเล่นนะ อ่าบวกมาด้วยตัว Tank Top Master นะครับอืมซึ่งผมนะตอนนี้ก็เลยคิดว่าโอ้โหการที่จะเลือกตัวละครใดตัวละครหนึ่งมาเล่นในเมเม meta นั้นมันก็ค่อนข้างจะยากอยู่นะเนื่องด้วยอ่ามันก็ถามว่าห่างกันมากไหมสำหรับอ่า ของ เซิร์ฟเวอร์เราแล้วก็เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับก็ก็ห่างอยู่นะประมาณอ่า สามสี่ เดือนไหมก็ตอนนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆก็คืออ่าเจ้าอ่าโกริบะเนี่ยลงตู้ตัวดำนะครับก็ทางไต้หวันก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะซึ่งเราก็ต้องมาอ่าวิเคราะห์แล้วก็คำนวณในการเลือกเปิดตัวละครนะสลับสายฟรีอย่างพวกเรานะครับก็ ต้องวิเคราะห์กันแบบโอ้โหค่อนข้างที่จะมากอยู่นะไม่ว่าจะเป็นอ่า ตัววับความเร็วอย่างซอมบี้แมนนะ อ่าพูริพูริปิซเนอร์ที่มีทั้งอ่า ความสามารถใหม่ที่แบบค่อนข้างที่จะผมมองว่าค่อนข้างที่จะป่วนดีใช้ได้แล้วก็เจ้าอ่าเมทัลไนท์ที่แบบมีทั้ง stun นะผมบอกเลยว่า เป็น stun แบบพิเศษด้วยนะสำหรับเมทัลไนท์ก็ต้องบอกโอ้โห ต้องคิดอะไรแบบเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะสำหรับในการเล่นนะแต่ถ้าชอบผมก็แค่อืมก็เลือกเลือกมาสักตัวหนึ่งแล้วกันนะก็จะพยายามไปใส่ใจอะไรมากประมาณนั้นแหละ แต่ก็ต้องคำนวณเรื่องตั๋วไปอีกนะครับว่าอ่า การจะสะสมตั๋วได้ครบหนึ่งร้อยแปดสิบใบในการเปิด เจ้าตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยมันก็ต้องคิดอีกแล้วคิดอีกนะครับซึ่ง ไม่รู้สิผมคิดว่าผมน่าจะสุ่มได้แค่ไม่กี่ตัวนะครับ อ่าที่มีในใจณตอนนี้ก็คือซอมบี้แมนที่จะมา buff ความเร็วนะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเนี่ย ผมชั่งใจระหว่างเจ้าอ่า โกริบาสนะ โกริบาสเนี่ยผมคิดว่า meta ปัจจุบันณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอ่าเจ้าพูริพูริพริสเนอร์เนี่ยน่าจะลด damage การกัดกร่อนแบบพิเศษลงนะ แล้วก็มีท่านไนท์ทำให้การติด damage กัดกร่อนไม่สามารถติดได้นะ อืม ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าผมเอาโกริบาส มันจะส่งผลกระทบถึงอนาคตหรือไม่ เพราะว่า meta ในปัจจุบันอะสายกัดกร่อนคงจะไม่มีที่ยืนนะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าราชาทะเลลึกที่เขาตัดอ่าการรวบแรกโจมตีออกนะครับ ก็อืมก็ต้อง มาคิด กันก่อนนะว่าจะเอาตัวละครไหนมาเล่นใน meta ณปัจจุบันของเซิร์ฟจีนนะผมคิดว่าก็ต้องวางแผนไว้ก่อนนิดนึงนะอืมก็นิดนึง เพื่อจะได้เล่นเกมนี้กันอย่างแบบ อ่ามีความสุขนะ ก็ไม่ใช่ว่ามีความสุขไม่เชิงก็เล่นได้สนุกมากขึ้นอ่ะ อืม อืม เอาเป็นว่าผมคิดว่าก็ต้อง ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าณตอนนี้ เจ้า เมลเมลสกาเนี่ย ผมคิดว่าผมน่าจะกลับมาสุ่มในช่วง return นะ เนื่องด้วยตัวละครมันอ่ะ มันมีอ่า skill ในการชุบเพื่อนนะ ไม่ว่าจะเป็น meta ไหนๆนะ เพราะว่ามันผมคิดว่ามันมันก็ยังน่าจะใช้งานได้นะ เพราะว่าทุกวันนี้อ่าฟินิกแมนอ่ะผมไม่เห็นใครค่อนข้างจะใช้แล้วมั้งสำหรับฟินิกแมนในการเอามาอ่าชุบชุบชีวิตตัวละครนะชุบชีวิตตัวละครนะที่ตายไปแล้ว ทุกวันนี้เป็นเมลซากาดไปแทนนะครับสำหรับ meta ของเซิร์ฟจีนนะ โอเค ก็หวังว่าอ่า ไม่รู้สิเพราะว่า เวลาถัดเดือนไปก็ตัวละครใหม่ก็เข้ามาอีก meta ก็จะเปลี่ยนขึ้นไปเรื่อยๆอีกเรื่อยๆอีก ซึ่งเราไม่สามารถคาดการณ์อะไรแบบโอ้โหล่วงหน้าไว้ไม่ไม่ได้มากขนาดนั้นนะเนื่องด้วยณตอนนี้การรับตัวละครมันก็เริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่เอาไปลงตู้อ่ากงล้ออืม เอาลงกงล้อตอนนี้ก็สองตัวแล้วมั้งอืมสามตัวสิมีมีคิงนะแล้วก็มีราชาใต้ดิน แล้วก็มีฟินิกแมนอืมสามตัว โอเคก็คลิปนี้ก็คงมาบ่นประมาณสักเท่านี้แล้วกันนะ ก็รู้สึกว่าการเล่นเกมนี้รู้สึกจะเหนื่อยขึ้นอีกแล้วนะในการที่จะเลือกตัวละครในตัวละครหนึ่งมาเล่นนะโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็อ่าชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นดีกว่านะเวลาเล่นจะไม่ได้ค่อยแบบ ดูซีเรียสอะไรก็เล่นในน้ำขำแล้วก็ไม่ได้เล่นจริงจังที่จะไต่อันดับลานประลองนะอืมก็ประมาณนั้นแล้วกันนะสำหรับอ่าการพูดคุยคลิปวิดีโอในวันนี้แล้วกันนะโอเค โอเคครับก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับโอเคคลิปนี้ก็สวัสดีครับ